สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมีใช้กันอย่างแพร่หลายในเอเชียอาคเนย์นะครับ ในอดีต นั่นก็คือ กลองมัสยิดนะครับ มาดูกันครับ ปัจจุบันเริ่มหาดูยากแล้วนะครับ กลองนี้ก็จะใช้ตีก่อนที่จะมีการอาซานบอกเวลาละหมาดของพี่น้องมุสลิมนะครับ นี่คือต้นตาลนะครับ ทำเป็นกลองใช้ตี แจ้งเตือนก่อนที่จะมีการละหมาด
การทำก็จะ ขูดเอาตรงกลางออกนะครับ แล้วก็ใช้หนังวัวหรือว่าหนังควายมา ติดตรงหน้ากลองนะครับ การใช้งานก็จะใช้ไม้มาตีนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลาละหมาด
มาดูชัดๆกันครับ อันนี้เก่ามากแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้งานแล้ว
กลองนะครับก็จะไม่ใช้ตะปูนะก็จะใช้เป็น ลิ่มไม้นะครับ หรือว่าเดือยก็เจาะตรงรูนะครับ ก็ทำเป็นรูไว้ แล้วก็ใช้เดือยนี้ลบ หนังหน้ากลอง สำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโพรงกว้างๆไว้นะครับ ก็จะมีเดือยที่ตอกมาจากข้างนอก นะครับ
หลายๆ มัสยิดในแถวภาคใต้ โดยเฉพาะใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ บางแห่งยังมีสภาพที่สมบูรณ์ก็มีนะครับ ลองหาดูกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ